วันนี้จะมาสอนวิธีหาเบ็ดใหม่ทั้ง 12 อันในเกม Fisch นะครับผม ไปดูกันเลยดีกว่า โดยเบ็ดแรกจะอยู่ที่เกาะใหม่ ให้มาตามนี้ได้เลย และเบ็ดที่เหลือจำเป็นที่จะต้องเปิดประตูเพื่อไป
โอ้
craft เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บ fragment เพื่อเปิดประตู fragment ที่ 1 Solar fragment หลังจากมาที่เกาะใหม่แล้ว ให้เดินตามในคลิปได้เลยครับ โดย Solar fragment จะสามารถเก็บได้เฉพาะตอนสุริยุปราคาเท่านั้น ชิ้นต่อไป Earth fragment และข้างในก็จะมี Phoenix rod และไอเทมสำหรับเรียกสุริยุปราคา ชิ้นต่อไป Deep sea fragment ชิ้นสุดท้าย Ancient fragment สามารถตกจากส่วนไหนของเกาะก็ได้
แล้วมันใส่ยังไง
เมื่อเก็บครบให้มาใส่ตามสีในแต่ละเสา
อ๋อนี่นี่นี่ input เรียบร้อยใส่แล้ว มา
จากนั้นต้องให้เพื่อนทุกคนเหยียบแผ่นตามเสา แล้วหมุนเสาจนกว่าแสงจะออกมา มาหมุนไปหมุนไป เออ นะ อ๋อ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 สั่นสั่นสั่น ตรงนี้ให้ใช้ glider กระโดดข้ามไป เราก็จะมาถึงแท่นสำหรับการ craft เบ็ด โดยจะมีเบ็ดใหม่ทั้งหมด 10 อัน โดยแต่ละเบ็ดเราจะต้องมีเวลให้ถึงตามที่มันกำหนดเราถึงจะ craft มันได้ แล้วก็ต้องมีวัตถุดิบตามที่มันกำหนดด้วย โดยทั้งหมดก็มีเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม